นั่งดิยืนทำไมอ่ะ หยิบดิหยิบดิหยิบดิ เอาล็อกดิวงหนีอ่ะ โอ้โหไม่เกี่ยว ไม่ออกแรง
เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะ ตอนขึ้นรถเมล์กลับบ้านจากสาย138ค่ะ หนูอะค่ะขึ้นที่มหอการค้า แล้วก็ขึ้นไปลงที่ทางด่วนสุขสวัสดิ์กิโล9อะค่ะ พอดีว่าตอนช่วงระหว่างทางอะค่ะ คือไม่ได้มีใครสังเกตแต่น่าจะมีน้องผู้ชายประมาณ 4-5 คนนะคะที่สังเกตเห็นคนร้ายอะค่ะ ก็เลยตอนก่อนลงรถเมล์ค่ะ น้องผู้ชายที่นั่งข้างๆหนูอะค่ะ ก็เลยลุกขึ้นเพื่อไปดักทางออกอะค่ะ แล้วคราวนี้ปุ๊บตอนแรกอะค่ะ หนูว่าคิดว่าเป็นการทะเลาะวิวาทกันเฉยๆ ไม่ได้คิดว่าเป็นการแอบถ่ายอะไร แต่น้อง 4-5 คนนะคะ ก็เลยตะโกนบอกว่าให้พี่คนขับรถเมล์ค่ะ ปิดประตูให้หน่อย เพราะว่ามีคนร้ายแอบถ่ายใต้กระโปรงนักศึกษา แล้วพอคราวนี้ค่ะ ทุกคนน้อง 4-5 คนนั้นนะคะ ก็ช่วยกันจับคนร้ายค่ะ เพราะคนร้ายค่ะ ตัวค่อนข้างที่จะท้วมๆหน่อย แต่โชคดีที่ว่าน้อง 4-5 คนนั้นนะคะ มีคนที่ตัวขนาดพอๆกัน จะมีน้องคนหนึ่งที่ไปช่วยล็อกคอไว้เลยค่ะทำให้คนร้ายค่ะไม่สามารถหนีได้ แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่อะค่ะ ก็บอกว่าให้เอาโทรศัพท์มา เพื่อที่จะได้ดูว่ามีหลักฐานไหมถ้าบริสุทธิ์จริงๆ ก็ไม่ต้องกลัวสิแบบนี้ แล้วพอเขายอมเปิดโทรศัพท์ให้อะค่ะ กลายเป็นว่าน้องคนที่โดนแอบถ่ายก็ยังไม่รู้ตัวว่าเป็นน้องคนนั้น และพอเขายื่นโทรศัพท์ให้น้องคนที่โดนแอบถ่ายอะค่ะ ดูกลายเป็นน้องคนนั้นที่โดนแอบถ่ายน้องมือสั่นมากเลย เราก็เลยเข้าไปปลอบน้องว่าโอเคไหมเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่าโอเคค่ะไม่ได้โอเคยังไหวอยู่หนูก็เลยบอกให้น้องค่ะ ช่วยให้โทรแจ้งตำรวจเลย และคนในรถอะค่ะ ก็ช่วยโทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจมา น้องคนประมาณนักศึกษาประมาณ 4-5 คนนั้นนะคะก็ช่วยกันล็อกอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ แต่คนร้ายก็ดิ้นดิ้นเหมือนพยายามจะหนีอะค่ะ แต่ว่าสุดท้ายน้องคนนั้นก็ล็อกแน่นมาก ก็ไม่สามารถหนีได้จนตำรวจมา และตำรวจก็พาไปโรงพักกันหมดเลยค่ะ ส่วนตัวค่ะ ขึ้นรถเมล์ทุกวันรู้สึกว่ารถเมล์ก็ สำหรับหนูนะคะ หนูว่าปลอดภัยปกติ ซึ่งในยุคนี้ค่ะ การแต่งตัวค่ะ มันเป็นเสรีภาพของแต่ละบุคคลอยู่แล้ว เราไม่ควรไปละเมิดเขา
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ